สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับ เราจะพากันไปที่ศาลเจ้าชินโตศรีราชานะครับ ซึ่งเป็นศาลเจ้าชินโตแห่งที่ 2 ในประเทศไทยนะครับ แห่งแรกอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับศาลเจ้านี้ประดิษฐานนะครับ มีเทพ 2 องค์หลักก็คืออมาเตระสุนะครับ เทพีแห่งดวงอาทิตย์และแสงสว่างนะครับ แล้วก็เทพเจ้าอุกาโนมิตมะนะครับ เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และการเกษตรนะครับ โดยที่นี่นะครับมีสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นแท้นะครับ โดยการนำเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่เสาโทริอินะครับฮนเดนนะครับไฮเดนนะครับ แล้วก็อีกอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็เอาช่างญี่ปุ่นมาทำด้วยนะครับ ก่อสร้างแล้วเริ่มเปิดเมื่อปี 2564 นะครับ สร้างเสร็จเมื่อปี 2565 นะครับศาลเจ้าที่นี่นะครับเหมาะแก่การมาสักการะขอพรเรื่องสุขภาพ โชคลาภการเรียนการงานนะครับ แล้วก็ที่นี่จะบอกว่าเงียบสงบมากนะครับ ก็ใครแวะเวียนไปแถวศรีราชานะครับ ก็สามารถมาไหว้ศาลเจ้านี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะครับ มาที่นี่ก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ วันนี้ไปละครับ สวัสดีครับ